ถ้าเราไม่กล้าสบตากับตัวเอง เราจะไปไกลได้แค่ไหนกันนะ เมื่อวานลูน่าใส่เสื้อผิดวันมาโรงเรียน เธอก็มาหาฉันตรงนี้ วันนี้เธอลืมหนังสือ เสียงของครูจิราพรดังขึ้นในใจ ถ้าเธอยังจำอะไรไม่ได้ ก็อย่ามาเลยดีกว่านะ พูดเบาแต่ดังพอจะทำให้ความเงียบจมลง เธอสะดุ้งเฮือก แรงพอให้แม่น้ำสะเทือนตาม ไม่มีเสียงหัวเราะ แต่เธอได้ยินหมด เธอไม่ตอบ แต่ทุกครั้งที่เดินผ่านแม่น้ำ มือเธอจะหยิบก้อนหิน แล้วปาใส่ฉันไปสุดแรง เหมือนอยากให้ฉันกระเด็น ให้เสียงกระทบฝั่ง กลบเสียงในใจเธอได้สักครั้ง ลมเย็นปะทะแก้มเบาๆ กลิ่นดินหลังฝนยังคงลอยค้างในอากาศ ฉันได้ยินลมหายใจของใครอีกคน เธอนั่งอยู่ก่อนแล้ว หน้าอก ดวงตาเธอไม่ทอแสง แต่สะท้อนเรื่องราวจากผิวน้ำ เสื้อแขนยาวเหมือนเย็บจากค่ำคืนที่ไม่มีตอนจบ เธอเคยเห็น แต่ไม่เคยพูด เธอวางขนมชิ้นเล็กๆห่อกระดาษไว้ข้างๆ แค่นั่งรออยู่ห่างๆ ไม่มีการปลอบ ไม่มีการบอก มีแค่ความตั้งใจแน่น ลูน่าหยิบก้อนหินขึ้นอีกครั้ง มันเย็นจัด ปลายนิ้วเปื้อนดินชื้น กลิ่นฝนเมื่อคืนยังขังอยู่ในอากาศ ลมเบาๆพัดให้เส้นผมเธอปลิวข้างหนึ่ง เหมือนโลกกำลังรอฟังว่าเธอจะทำอะไรต่อ ความรู้สึกที่หล่นอยู่ในตัวเธอมาหลายวันก่อตัวเป็นของแข็ง เหมือนเวลาหยุดไหลเพื่อรอการตัดสินใจ มือเธอค้างอยู่นาน ผิวฉันสะท้อนเงาเธอแบบไม่ชัด เผยจุดโฟกัสใหม่ที่ตำแหน่งเดิม เธอมองมาที่ฉัน แล้วเธอเห็นตัวเองชัด เป็นครั้งแรก เธอไม่พูดอะไรอีก และวางก้อนหินกลับลงช้าๆ ครั้งนี้เธอไม่โยนมันทิ้ง เธอแค่วางมันไว้ตรงนั้นเพื่อจะอยู่กับมันให้ได้ จากนั้นเธอหันไปมองนาอก ไม่มีคำพูด แต่มีบางอย่างถูกเข้าใจกัน ครั้งแรกที่เธอไม่หนี เสียงน้ำยังไหล แต่ไม่ต้องกลบอะไรอีกแล้ว วันนี้ฉันยังไหลอยู่ข้างเธอ อย่างที่มันควรจะเป็น ตั้งแต่วันแรกที่เธอยังไม่รู้ว่ามีใครอยู่ตรงนี้ บางวันมันก็มีผิดพลาดบ้าง เป็นธรรมดา ถ้ารู้สึกเหมือนกัน กดไลค์ให้ลูน่าแล้วเดินต่อไปด้วยกันนะคะ